สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปจัด tier list ตัวละครใน map animevanguards อัปเดต 6.0 นั่นเอง จริงๆ tier list เนี่ยผมได้ทำการจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมาเชิงอธิบายซะมากกว่านะครับว่าทำไมตัวละครถึงมาอยู่ใน tier นี้ทำไมตัวนั้นถึงมาอยู่ใน tier นั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก่อนเราจะไปเริ่มกันเนี่ยผมขอบอกก่อนนะครับว่า tier list นี้เนี่ยเป็น tier list สำหรับโหมด PVE เท่านั้นนะครับ เราเนี่ยจะไม่นับโหมด PVP ใน tier list นี้นะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่า มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับสำหรับน้องเอลเฟล ตัวนี้เนี่ยตอนเกมอัปเดตมาแรกๆเนี่ยเป็นตัวละครที่โหดมากๆเลยนะครับ สามารถเทียบกับตัว damage ระดับแนวหน้าได้สบายๆเลย แต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับตัวละครนี้โดน nerf ไปแล้วทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะครับ2ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการ nerf skill Love Shot ของเธอนะครับซึ่งไม่ได้ส่งผลกับผู้เล่นสาย PVE อย่างเราสักเท่าไหร่นะครับ แต่ทว่าในการ nerf ครั้งที่ 3 เนี่ย dev ได้ทำการ nerf skill passive ที่ 3 ของเธอนั่นเองนะครับทำให้ความต่อเนื่องในการทำ damage ของเธอเนี่ยลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่โดยรวมตัวนี้เนี่ยยังเป็นตัว damage ที่ดีอยู่นะครับ หามาติด ID ไว้ก็ไม่เสียหายอะไร แต่ส่วนตัวนะ ผมแนะนำว่าตัวเนี้ยควรเป็น buff Monarch นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอามาเล่นจริง ผมเนี่ยมี 2 ID นะครับ ID Noobtopro เนี่ยผมมีเอลเฟล buff Ethereal นะครับ ส่วน ID หลักเนี่ยมีเอลเฟลที่เป็น Monarch อยู่ครับ ซึ่งคุณภาพในการใช้งานเนี่ยต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะเล่นตัวละครเนี้ยผมแนะนำว่าให้หา Monarch มาจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ล็อก buff Monarch เหมือนพวกโกจิต้าหรือว่าเดียโบโลนะครับ ถ้าเกิดว่ามี buff อื่นก็พอถูกๆไถๆเล่นได้นะคุณผู้ชม ถัดมาเป็นตัวละครอย่าง Not Good Guy นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นตัว burn ที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับ มี skill ที่สามารถ boost damage ให้ตัวเองได้อย่างมหาศาลมากๆนะครับ ถ้าใครเนี่ยยังขาดตัว burn ดีๆอยู่หรือว่า ไม่ทันชเวจงอินเนี่ยผมแนะนำว่าให้หาตัวนี้มาติด ID ไว้ก็ดีเหมือนกัน ต่อมาเป็นตัวละครทางด้านของเกียร์บอยนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับพวกเรมอิจิโกะอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่อัพถูกมี damage ดี เน้นวางเยอะๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเก่งได้เพราะ skill กดของมันนะครับ skill ที่ชื่อว่า Greed Cancel เนี่ยจะสามารถ buff damage ให้เกียร์บอยได้เยอะมากๆนะ และสามารถ buff ได้ต่อเนื่องมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นมือใหม่ ผมก็แนะนำให้เปิดนะ อาจจะเป็นตัวแบกคุณได้หลาย content อยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องการ EVO เนี่ยอาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ อัพถูก damage เยอะและวางได้ถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับ ถัดมาเป็นน้องบิทเกตนะครับ ตัวละครนี้นะครับ สาเหตุที่ผมเนี่ยให้ตัวน้องเนี่ยมาอยู่ประมาณท้ายๆ tier นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันค่อนข้างที่จะต้องการ buff Monarch พอสมควรเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Monarch ตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้หาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมี Monarch ตัวนี้ ผมบอกเลยเป็นตัวละครที่สามารถฆ่าพวกบอสเลือดเยอะๆเนี่ยได้สบายมากนะด้วย skill ที่สามารถกลิ้งตามบอสไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มี Monarch เนี่ยอาจจะแอบใช้ยากนิดนึงนะ skill โยโย่นะคุณผู้ชมลองคิดสภาพแบบเรากดกลิ้งไปกลิ้งมา 3 ตัวพร้อมกันอะไรแบบเนี้ย <laughs> โอ้โหแบบมันดูยุ่งยากมากนะครับแต่โดยรวมก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับแต่ทางที่ดีที่สุดก็คือควรหา Monarch ให้ตัวนี้นะครับแล้วเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆนั่นเองนะสำหรับตัวละครใหม่ใน damage หลักก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ sup damage กันดีกว่านะคุณผู้ชมอ่ะเรามาที่หมวดหมู่ sup damage กันสักหน่อย เริ่มมาที่ตัวแรกนะครับสำหรับไบเคนตัวนี้เนี่ยเป็นตัว sup ที่ดีมากๆเลยนะครับสามารถผลักศัตรูล่ามศัตรูและสามารถ slow ศัตรูได้อีกด้วยนะครับแถม skill กดของเธอเนี่ยยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยมากระจุกรวมกันในที่เดียวได้ด้วยนะคุณผู้ชม ส่วนในฐานะ damage นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัว damage ตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับถึงภายนอกเนี่ยเรื่อง damage หรือ DPS เนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าตัวนี้สามารถโจมตีซ้ำได้นะครับด้วย passive ของเธอนั่นเองนะครับผมเลยให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยไปอยู่ tier SS บวกนะครับอาจจะยังไม่ถึง 3S แบบทรงนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมว่าดีกว่าตัว SS ทั่วไปแน่นอนนะครับเป็น sup ที่ความสามารถเยอะจริงๆ ถัดมาเป็นทางด้านของแคสซี่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว sup damage ตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ในฐานะ support เนี่ยตัวนี้สามารถแช่แข็งศัตรูได้ สามารถแปะสถานะ bubble ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage เพิ่มขึ้นถึง 30%ด้วยกันนะ และสามารถล้าง debuff หรือว่าสถานะผิดปกติเนี่ยให้กับ unit ของเราได้ด้วยนะครับ เป็นตัว sup ที่ดีมากๆเลย เช่นกันในฐานะ damage เนี่ยตัวนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับเพราะว่า Passive Damage ของเธอเนี่ยสามารถทำให้เธอเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเนี่ยแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่น combo กับ Passive Support ของเธอเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้เปิดหาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ควรมีติด ID เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่เปิดหาผมบอกเลยว่าคุณเนี่ยอาจจะพลาดของดีเข้าให้แล้วนะครับอ่ะสำหรับแคสซี่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นตัวละครอย่าง Dark Mage นะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถ slow มอนได้นะครับ แล้วก็มี passive ที่สามารถ buff damage เลือดไหลหรือว่า damage burn เนี่ยให้แรงขึ้นถึง 50%นะครับ แต่สาเหตุที่ผมเนี่ยไม่ให้ตัวนี้เนี่ยขึ้นไป SS นะครับ เพราะว่ามันเล่นค่อนยากนะคุณผู้ชม ไอ้ passive ที่ buff damage DoT 50%เนี่ยเราเนี่ยต้องเก็บเกรดให้เต็มนะครับ ถึง passive มันจะทำงานนะครับ แล้วเกรด Dark Mage เนี่ยมันเก็บนานมากๆนะครับแบบนานแบบนานจริงๆอะ่ะ ส่วนในเรื่อง damage เนี่ยตัวนี้ผมคิดว่ามันไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่มันวางได้แค่ 2 ตัวด้วยนะครับ แต่โดยรวมเป็นตัว sup damage ตัวหนึ่งที่ดีนะครับ หาง่าย EVO ง่ายด้วยนะตัวนี้ ถ้าใครเป็นมือใหม่ผมก็แนะนำมาปั้นใช้ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลือกตัวละครเนี่ยไม่ได้เยอะมากครับ ปั้นใช้พลางๆไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ โอเคสำหรับตัวละครในหมวดหมู่ sup damage ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ มีแค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หมวดหมู่ support กันดีกว่านะคุณผู้ชม มาต่อกันที่หมวดหมู่ support นะครับสำหรับตัวแรกอย่าง a t o 4 ตัวนี้นะครับเป็นตัว support ที่ดีมากๆเลยนะครับ สามารถ buff damage ให้กับ unit ของเราได้ สามารถผลักศัตรูได้ และยังสามารถมอบสถานะ effect immune ให้กับ unit ของเราได้ด้วยนะครับ และตัวนี้เนี่ยยังมี skill กดที่สามารถดึงวิญญาณของศัตรูออกมาได้ด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ unit เนี่ยสามารถทำ damage กับศัตรูได้มากขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชม ตัวนี้ถือว่าเป็น sup อีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสไปลองเล่นตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าตัวเนี้ย skill buff damage เนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลนะครับ ผมไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่า แต่เท่าที่ใช้ตอนนั้นเนี่ยคือมัน buff damage ไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่าตอนนี้เขาแก้หรือยัง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็น support ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ถัดมาเป็นตัวอย่างไอหรืออาราดินนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ให้ tier ถึงขั้น SS นะครับ ผมเนี่ยจะให้มันอยู่ประมาณ S แล้วก็แถวๆล่าง tier นะ ผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่มันไปไม่สุดสักทางนะ เรื่อง buff damage เนี่ยก็ไม่ได้ buff ถาวรนะครับ ถึงตัวนี้จะ buff damage เยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าระยะเวลาการ buff เนี่ยมันอยู่แค่ 30 วินาทีเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องการล้างสถานะนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะต้องเก็บหลอดให้เต็มนะครับ ถึงจะสามารถล้างสถานะให้เพื่อนได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าคุณจะใช้ไอหรืออาลาดินเนี่ย คุณไปใช้พวกแคสซี่เนี่ยจะใช้งานง่ายกว่าเยอะมากๆนะครับ จริงๆ ตอนแรกอ่ะผมกะจะตัวนี้ไปอยู่ใน sup damage ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าด้วย passive ที่มันเนี่ยมีแต่แบบ support นะครับ แล้วก็ damage ของเขาเนี่ยมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยจับตัวนี้มาอยู่ในหมวดหมู่ของ support ล้วนนั่นเองนะครับสำหรับหัวข้อเกี่ยวกับตัวละครใหม่เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ถัดมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวละครที่ถูกเพิ่มลำดับและลดลำดับลงมาใน tier list นี้กันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู part ที่แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เข้าใจในช่วงนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับมากันที่ตัวแรกนะครับกับเทพเงาหรือว่าซิดของเรานั่นเองจริงๆ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โหดอยู่แล้วนะครับ แต่พอตัวนี้เนี่ยโดน buff skill ออเรนอะตอมิกมาเนี่ยทำให้ตัวนี้โหดขึ้นไปอีกนะครับ ผมเลยจัดให้ตัวนี้เนี่ยอยู่ระดับ tier หน้าๆของ damage หลักเลยนะคุณผู้ชม ถัดมาเป็นจอมันบูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆครับ มีทั้ง summon สามารถ buff crit rate ให้กับตัวเอง และตัวละครจากเรื่องดราก้อนบอลได้ 30%นะครับ มี skill ที่เพิ่ม damage ของตัวเองมากมายนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยมันต้องมี Monarch เท่านั้นถึงจะโหดนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นกับ buff อื่นเนี่ยจะไม่โหด แต่เอาเข้าจริงๆ ผมคิดว่าผมคิดผิดนะครับ สิ่งที่บูต้องการจริงๆเนี่ย คือ Familiar ที่ชื่อว่าบาบิดี้นะครับ Familiar เนี่ยจะทำให้บูเนี่ยเปลี่ยนร่างได้เร็วขึ้นมากๆนะครับ จริงๆ buff เนี่ยเล่น buff ไหนเนี่ยมันก็โหดนะครับ แต่เพียงแค่ถ้าเกิดว่าเรามี Monarch ให้กับบูเนี่ยมันจะโหดมากๆแค่นั้นเองนะครับ คือตัวเนี้ยสำหรับผมมองว่ามันไม่ได้ล็อก Monarch อะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี buff อื่นๆเราก็สามารถเล่นได้นะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องพอสมควรเลยโอ้แล้วผมจะพูดซ้ำทำไมเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ part ที่แล้วเนี่ยผมคิดว่า ผมดูถูกตัวละครตัวนี้เกินไปจริงๆนะคุณผู้ชม มันเป็นตัวที่เก่งมากๆ ถัดมาเป็นทางด้านของเวอร์จิลนะครับเวอร์จิลเนี่ยที่ถูกลดลำดับลงมานะครับ เพราะว่าตัวนี้โดนปรับมาใหม่นะครับ ซึ่งทำให้เวอร์จิลเนี่ยประสิทธิภาพในการเคลียร์มอนของเขาเนี่ยลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเรื่อง damage หรือ DPS ที่เวอร์จิลสามารถทำได้เนี่ยก็ยังเยอะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แค่ประสิทธิภาพในการเคลียร์มอนเนี่ยลดลงเฉยๆนะคุณผู้ชม ถัดมาเป็นอิจิโกะนะครับ รอบนี้เนี่ยผมให้อิจิโกะเนี่ยโหดกว่าเซเบอร์เพราะว่าตัวละครเนี้ยผมมองโดยรวม overall เนี่ยมันดูดีกว่าเซเบอร์นะครับ เป็นตัวละครที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำ passive ของเขาเนี่ยจนเต็มแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่วงกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ตีค่อนข้างแรง ไม่จำเป็นต้องมี buff Monarch ด้วย แถมตัวนี้เนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อัพถูกมากๆนะครับ ถึงลูกเล่นของอิจิโกะเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเซเบอร์นะครับ แต่ก็ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าตัวเนี้ยมันดูดีกับเซเบอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นแค่ผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับผมเซเบอร์ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่อยู่ดีนะ ด้วยความที่ตัวเนี้ยมัน EVO ง่ายนะครับ หาแค่หิน Ascent Stone ก็สามารถ EVO ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่ คุณควรหาเซเบอร์นะครับ แต่ถ้าหากเป็นผู้เล่นที่เล่นมาในระดับหนึ่งแล้วก็ลองไปหาอิจิโกะใช้ดูนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันโหดจริงๆนะสำหรับอิจิโกะของเรา ถัดมาเป็นไอเซนนะครับไอเซนจริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนักเก็บ MVP ผมก็เลยให้ title MVP ให้เขาเลยนะครับไอเซนคือนักล่า MVP ที่แท้จริง เอาจริงๆตัวเนี้ยต่อให้คุณไม่มี Monarch มันก็เป็นตัวเก็บ MVP ที่ดีนะครับ แต่แค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเอาเวอร์ชั่นที่ไม่มี Monarch เนี่ยไปวัดกับตัวที่มี Monarch คุณจะแพ้เรื่อง damage กับเขานะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไหนไหนต่อมามีใครอีกอ้ออันนี้เซเบอร์ดำสำหรับเซเบอร์ดำเนี่ย tier list ที่แล้วเนี่ยผมให้เขาแค่ S บวกนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมให้เขาขึ้นมา tier SS แล้วนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่อัพแพงก็จริง ถ้าอยากให้ตัวนี้โหดต้องมี buff Monarch นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี buff Monarch เนี่ยมันสามารถเทียบกับตัวละครระดับแนวหน้าได้สบายๆเลยนะครับ วงเล็บนะ ถ้าเกิดว่ามี Monarch นะครับ แต่สาเหตุที่ผมให้ตัวนี้อยู่ประมาณท้ายๆ tier ของ SS นะครับ ก็เพราะว่าด้วยความที่ตัวนี้มันเล่นค่อนข้างยากนะครับ อัพแพง แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือตัวนี้มันค่อนข้างที่จะต้องการ buff Monarch มากๆเลยนะครับ ผมก็เลยให้อยู่ท้ายๆแล้วกันอ่ะแต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าเดียโบโลนะคุณผู้ชม <laughs> หยอกเล่นนะครับหยอกเล่น อีกตัวหนึ่งอันนี้ผมขออนุญาตพูดแถมอีกสักตัวนะสำหรับชเวจงอินนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นตัว burn ที่ดีมากนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนใช้สักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้มันต้องวางหลาย ๆ ตัวด้วยนะครับ ถึงจะทำให้ damage ของมันเนี่ยเยอะนะครับ แถมยังเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ เอาตรงๆคือแอบอัพแพงนะชเวจงอินเนี่ยแล้วก็ยังวางได้4ตัวอีกนะครับผมเลยคิดว่าชเวจงอินเนี่ยลงมาอยู่ประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะ อ่ะสำหรับ tier SS ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชมไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู tier S กันสักหน่อยดีกว่านะครับสำหรับ tier S เนี่ยจะมีตัวละครหนึ่งที่ได้ขึ้นมาอยู่ใน S บวกนะครับและมี1ตัวละครที่ตกมาจาก tier S นะครับเรามาเริ่มกันที่โกฮังกันดีกว่านะครับสำหรับโกฮังเนี่ยเป็นตัวละครต้นเกมที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับดีที่สุดในณที่นี้เนี่ยไม่ใช่ดีที่สุดในเรื่องของ damage นะครับแต่เป็นตัวที่สามารถวางต้นเกมได้ไวที่สุดนะครับตัวละครต้นเกมส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถวางได้ตอนประมาณ wave 2 wave 3นะครับแต่ถ้าว่าโกฮังเนี่ยคุณสามารถวางได้ตั้งแต่ wave 1เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเล่นกับพวกตัวที่มันมีค่าวางถูกๆเช่นพวกตัวระดับ rare หรือ epic นะครับแต่โดยส่วนตัวถ้าคุณจะเล่นโกฮังอ่ะผมแนะนำให้คุณเล่นกับคอกโคไดนะครับการที่เราเล่นโกฮังกับคอกโคไดจะเป็นการรีดประสิทธิภาพของโกฮังมาได้ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าตัวของคอกโคไดเนี่ยมีค่าวางที่ถูกนะครับแล้วก็สามารถ slow ศัตรูได้ด้วยนั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับมี passive ที่เพิ่ม crit rate ให้ตัวเอง 30% นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอัพเขาไปถึงขั้น 4 นะและยังมี passive ที่สามารถโจมตีซ้ำได้ด้วยนะครับเป็นตัวละครต้นเกมตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะและผมแนะนำให้หาโมนาดกับตัวนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับถึงตัวนี้เนี่ยจะวางได้ 4 ตัวก็ตามนะครับปกติผมจะไม่ค่อยแนะนำพวกตัวละครที่มันวางได้ 4 ตัวเนี่ยให้หาโมนาดสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าว่าโกฮังเนี่ยเป็นกรณีพิเศษนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีโมนาดตัวนี้ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะถัดมานะครับเป็นแลนเซอร์นะครับแลนเซอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยให้มันตกมาอยู่ tier S บวกนะครับตอนแรกเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณ tier S ประมาณท้าย tier นะครับส่วนตัวผมคิดว่าแลนเซอร์ใน patch ปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวละครที่มันไม่ได้ถึงขั้นเทพแล้วนะครับแต่ว่ายังพอเล่นได้อยู่นะด้วย passive ที่สามารถตัดเลือดของศัตรูได้นะครับแล้วก็ตีมอนตัวเดียวแรงขึ้น 75% นะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะปั้นแลนเซอร์เป็น damage หลักจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปปั้นพวกเกียร์บอยอิจิโกะหรือว่าเซเบอร์น่าจะดีกว่านะครับผมมองว่า 3 ตัวนี้ระยะยาวไปได้ไกลกว่าแลนเซอร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะปั้นมาในฐานะตัวที่แปะสถานะตัดเลือดนะครับผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยมีโมนาดตัวนี้ก็เป็นข้อยกเว้นไปนะครับถ้าเกิดว่ามีโมนาดแลนเซอร์ก็ปั้นมาเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> มี Monarch ตัวไหนก็ปั้นไปเถอะนะครับอ่ะสำหรับ tier S ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับหมวดหมู่อื่นนะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเป็นพิเศษนะครับอาจจะมีคอกโคไดตัวหนึ่งที่ผมให้มันลงมาอยู่ A บวกนะครับเพราะผมคิดว่าการที่เราให้คอกโคไดอยู่ S เนี่ยมันแอบเยอะไปนิดนึงนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยมีตัว slow เพิ่มเข้ามาเยอะมากๆนะครับบทบาทของคอกโคไดเนี่ยก็อาจจะค่อยๆหายไปนะครับแต่ก็สำหรับมือใหม่ก็ยังเป็นตัวที่สามารถเอามาเล่นได้อยู่นะสำหรับเจ้าคอกโคไดตัวนี้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วนะครับขอให้คุณผู้ชมเนี่ยสนุกกับเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม